สวัสดีครับ แฟนเพจ Kick Off สปิโนซ่านะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน อาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะยังคงอยู่ในแดนบนนะครับโมนาโกทำได้เยี่ยมด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเปแอสเชนะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจนะครับผมจะโฟกัสไปที่ 1 คู่นะครับในเกมบิ๊กแมตช์ของศึกลาลีกาสเปนนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย @gpower นะครับสถาบันทางการเงินนะครับที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ LINE @gpower เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่ของลาลีกาสเปนนะครับไปกันที่เกมบิ๊กแมตช์นะครับระหว่างบียาร์เรอัลเปิดบ้านพบกับบาร์เซโลนาทัพเรือดำน้ำสีเหลืองของกุนซือกีเก้เซเตียนเริ่มฟอร์มแผ่วตกลงไปนะครับเกมลุกลดความดุดันลงและปัญหาหลักคือแผงหลังที่หลุดง่ายนะครับคู่เซนเตอร์อย่างเปาตอเรสกับอิซามองดี้เนี่ยต่างฟอร์มตกนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางบาร์เซโลนานะครับของกุนซือชาบีเอนันเดสซึ่งผลงานยอดเยี่ยมติดลมบนนะครับแท็กติก 4-3-3 ลงตัวนะครับและในลีกเนี่ยพวกเขาเน้นเต็มที่นะครับแม้สภาพทีมจะขาดเซคิโอบุสเกตกับอุสมานเดมเบเร่นะครับแต่นักเตะเนี่ยมีให้ทดแทนกันได้ทุกตำแหน่งนะครับวันนี้ครับแนวรุกจะเป็นเรวานดอฟสกี้ยืนหน้าเป้าและใช้อันซูฟาติกับราฟินยาขึ้นเกมริมเส้นโดยแดนกลางมีกาบีเปดี้และเฟงกี้เดยองคอยปั้นเกมนะครับซึ่งตรงนี้ดูแล้วยังครบเครื่องหวังผลได้แม้จะมาเยือนนะครับแต่ดูแล้วเจอกับบอลกองหลังปอดครับแล้วก็ยืนระยะไม่ค่อยดีอย่างบียาร์เรอัลเนี่ยดูแล้วเล่นไปเล่นมาเข้าทางบาร์ซ่ามากขึ้นโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ทีมเยือนนะครับเป็นต่อที่ 0.5 นะครับน้ำเชี่ยวอย่าไปขวางสุดท้ายเชื่อว่าบาร์เซโลนาครับมีโอกาสบุกมาเอา3แต้มกลับออกไปได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางบาร์เซโลนานะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ